I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับช่องป๋าปอนนะครับทุกคนก็โอเคนะครับวันนี้ผมก็มาอยู่กันในช่องป๋าปอน PG นะครับ ก็โอเคนะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมใหม่ของค่าย PG เหมือนเดิมนะครับ ก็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 คิดว่ามันเป็นเกมใหม่ล่าสุดนะครับเพราะว่า เออมันใหม่ล่าสุดนั่นแหละนะครับเออมา วันนี้ผมจะไป bet สิบแล้วกันนะครับซื้อไปไม้แรกนะครับนะเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับสามพันหลับสิบห้าหมุนนะทุกคนอ่ะมา ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดติดตามผมด้วยนะครับเนาะเออใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรให้ดูนะครับของค่าย PG เนาะก็คอมเมนต์กันมาได้เลยเนาะ อ่ะโอเค ขอแบบแจ่มๆแล้วกันนะครับนะ ใครอยากให้ผมไปเล่นเกมอะไรนะครับ คอมเมนต์กันมาได้เลยเนาะ อ่ะโอเค มาขอแบบแจมๆกันบ้างนะฮะวัยรุ่นนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็อย่าลืมนะห้ามพลาดนะครับนะฝากกดติดตามด้วยนะครับจบๆนะฮะมากดหยุดไปเลยนะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับถือว่าสวยงามกันเลยทีเดียวนะฮะ อ่ะโอเคนะครับก็ถือว่าได้อยู่นะครับทุกคนนะเออ อ่ะโอเค หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า นะครับถือว่ายังไม่เล้าใจนะทุกคนนะ ขอซ้ำไปเบสสามสิบนะครับ สองพันสองร้อยห้าสิบ นะครับอ่ะไปรับชมกันเลยนะครับนะ ใครอยากดูเกมอะไรนะครับก็คอมเมนต์กันมาเด้อเออบักปราบ โอเคมาว่ะ อ่ะมาดูกันเลยนะครับสำหรับสิบห้ามุ่นเหมือนเดิมนะครับนะ อ่ะมานะครับไม้นี้เหมือนจะโดนนะวัยรุ่นนะเออ เหมือนจะไม่ค่อยจะได้เรื่องสักเท่าไหร่นะครับไม้นี้นะโอ้โหเกินไปวะนะ อะไรกับเนี่ยอะไรกับเนี่ย อ่ะโอเคนะครับดูมันทำทำไมถึงทำกับฉันได้นะครับนะบักปราบ โอ้โหแม่งเกินไปว่ะวัยรุ่น อย่างนี้ต้องมีแก้มือเนาะ โอ้โหอ่ะโอเคนะครับไม่ไปต่อดีกว่านะครับนะโดนเฉยเลยไม้ที่สองนะครับก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมบ๊ายบายเด้อ